ของแท้พี่น้อง มาถึงเวลาเรามา
อันนี้คือหยัง
กับไข่หลังมันนั่นแหละ
เขาออกบ่นี่
เอาออกเลย เอาขาวๆมันออก แซ่บซ้ำตับ แต่มันคนละแบบ คันได้มันต้องสดเด้คันว่าสดมันก็สิมีกลิ่น
สดไหล
อันนี้มันสดอ่อน
บักไข่ลังควาย
แมน อันนี้ซอยจุของเนื้อควายเด้อพี่น้องบ่แม่นเนื้องัวเด้อ ซอยจุไข่หลังควาย แต่ว่าตับเป็นตับงัว แต่ว่าไข่หลังเป็นของควาย
อะไรครับผม
ผ่านจานนี่ละ พี่น้องเอาไว้ที่นี่ ซอยจุตับ
นั่งได้แม่ก็ได้จ้ะ
ขันมาเล่าค่ะบอกเขามักนั่งมุงนี้แล้วมัน นั่งมุงนี้มันนั่นมันสะดวก
เข่าบ่นี่
สวัสดีครับเอาออกมาเถอะ มาพี่น้อง สาวมนจัดอันนี้ให้ เอิ้นแม่มอนกินน้ำแล้วเอาไว้แล้ว
นี่เด้อแม่เด้ออันนี้ต้มแล้วเป็นหัน
เอาไว้ตู้นั่นแหละ
บี นี่มันต้มสด
มาเด้อพี่น้อง ปั้นแน่นๆ
แต่แม่ยังอยู่พุ่นบ่ฮะ
เอออยู่มา
อันนี้สามอันนี้ไข่หลังเด้อพี่น้อง อันนี้ไข่หลังมันนี่แม่ว่ามันตับแดงนี่นะ ไข่หลังไข่หลังกล้วย โอ้แก้วมันคุณไหม
ซุมเจ้าจะกินกุ้งดิบแช่น้ำปลาเด้อตาบอดเด้อ คอยเบิ่งข่าว
ต้องใช้วัฏยานเลยแม่
กุ้งดิบแช่น้ำปลาน่ะตาบอด มันขึ้นตามีพยาธิในกุ้ง พยาธิน้อยๆน่ะ ก็เห็นเขาข่าวในโทรศัพท์นี่เขาเบิ่ง
อันนี้ผมกินแล้วผมก็เห็น
เราจะกินกุ้งดิบ
น้ำมันซื้อยาถ่ายพยาธิเทือน มัน ไข่หลังเจ้าเลยแสบกว่าตับอีก น้ำพี่น้อง อันนี้หินคักหินเนี่ย มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ
นี่ผักเสริมนั่น ขอบอกหามากินนี่ผักเสริมกินกับอันนี้มันหลกเข่ากันแท้ กินลองเบิ่ง
พอไปเห็น
แจ่วเป็นไงแซ่บบ่
แซ่บอยู่มันสดบ่ได้มันแข็งพวด
เอาก็แบบนั้นแหละแจ่ว ผม
จำบอกพี่น้อง
อันนี้เขาเสียไปปิ้งคนนั้นนี่ก็เสียไว้กินในบ่นี่
เอาไปด้วย
เอามืออื่นได้สิ จะไปปิ้งคนได้
กินเที่ยวเดียวเหมือนกันนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็พวกปิ้งอยู่นี่อะไรต่อ
โอ้ปิ้งชูหมูชูหู
เจ้าอยากเจ้ายังกิน
นี่จะไปปิ้งชูกันกินอยู่พุ่นแหละ
โอ้
ไปแก้มได้กับแก้มได้นี่
พวกได้ของแซ่บมันหรอก
เจะเสียไว้อีกบ่
บอกไปรถ
นี่พี่น้อง มักไข่หลังมัน
อยู่ไทยมีแต่ว่าซื้อมันได้น้อย
แซ่บบ่ไข่หลัง
แซ่บ นอกจากคนเพิ่นรู้จักกัน แต่เพิ่นบ่รู้จักกันมันซื้อได้หลายอยู่ แต่เฮาบ่รู้จักเพิ่น เฮาบ่ได้เนื้อโลนึง ขอว่ามันได้ตับหลายกว่านี้คำหนึ่ง
ไปพุ้นเด้อ เขาเจ้าถ่า เขาสิให้ เขาขายเบียร์ได้ลังหนึ่งแล้ว ไปนั่งขายเบียร์ได้เดี๋ยวนี้ได้
มันไปขายเบียร์ช่วยแม่น้อย สาวมนต์นะ
อีอ้นน้อยอ้นใหญ่ อีมิ้นเพิ่นอุดหนุน ซื้อเบียร์ลังหนึ่งซอย ไปกินพุ้นละ
หมู่มันด่าเงี้ยแม่น้อย แม่กินข้าวแลงแล้วบ่ แม่กินข้าวแลงแล้วติ
บ่ บ่อยากข้าว
อ๋อ
บ่อยากก็สิกินข้าวเจ้าหุงในหม้อแหละ
แม่กินข้าวเจ้า
กินแป้งก็บ่แซ่บ ขมปาก
มันบ่สบาย
กินยานี่ขมปาก
ก็ไปกินต้มบึ้งดังเว้นหมดละ มันมื่นพี่น้องก็เลยใส่บ่วงซดเอา เอามือจับมือ ผักเสริมนี่แซ่บ เข้ากัน 30 กีบ ผมเบิ่งข่าวให้แม่ รถขึ้นมา 700,000 กว่าคัน 800,000 คัน จากกรุงเทพฯ มาน่ะ นักข่าวเพิ่นว่า ตำรวจว่า คิดว่ามันสิติดส่ำใดแม่ว่า มาจากกรุงเทพฯ มาอีสานน่ะ 7-8 แสนคัน
ก็ต้องพากันมาเลยเนาะ
มันเทศกาลนำ แล้วก็สถานการณ์บ้านเมืองนำ
สถานการณ์บ้านเมืองนำส่วนมาก
แม่นครับ เลยพากันมาเลยนะ มาเด้อพี่น้อง กินคนเดียวพี่น้อง น้ำมันต์กับเมียบ่กินนำ เสียงแมว ผมอยากใส่มือเลยพี่น้อง เรื่องถนัด มัน โอ้โห ไปนอนในห้องน้ำ มีพี่น้องถามบ่าวเพชรว่า พอเห็นเขาเจ้ากินเนื้อกินหยังนี่ เขาเจ้าคือกินเหล้านำ เจ้ากินซื่อๆ บ่กินเหล้า เจ้าบ่คาว เจ้าบ่คาวติว่าซั่น มันก็แล้วแต่ลึงนะพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นเคยกินมันก็ลึงนะ เสียงยำ 30 กีบ ปีขึ้นมา เผ็ด เผ็ดขนาด อู้ บักพริก น้ำมันเผ็ดขนาดนั้น เอามันเราไปม่วนนำหมู่เราพี่น้อง ได้กินผู้เดียว นั่งกินอยู่ผู้เดียวกับแม่ แล้วนั่งเล่นเบิ่งมือถือเรา โอ้ แซ่บแซ่บ ต้องเอาข้าวใส่นำ มันเจ็บท้อง สุดยอดพี่น้อง สุดยอดคักอีหลี ตับนี่ตับงัว แต่ว่าเครื่องในอะ ไข่เนี่ยมันของควาย นี่มันหยาบ โอ้ย เสียงวงเหล้ามันขึ้นแล้ว บ่สุภาพขอโทษด้วยพี่น้อง เพื่อนร้านก็ให้มาแล้ว
บ่อยากมาได้น่ะ เขาจะเอามาบ่อยากมา
อยากเล่นนำเขา โอเคพี่น้องเฮา อันแม่น้อยเอามาส่งแล้วเพิ่นบ่อยากมานะ